สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับ มาพบกับ เรื่องราวของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนนี้บอลวัน Boxing Day ครับ คู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับ เปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของเจ้าป่าน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ครับ มาดู line up กันก่อนเลยครับสำหรับแมนยูนะ ก็ใช้ DKR ครับ ส่วนที่มันเซอร์ไพรส์คืออยู่ที่ตำแหน่งของเซนเตอร์ฮาฟแบ็กซ้ายมาเลเซีย แบ็กขวาวันบิสกาที่ฟอร์มดีในวันที่เจอกับเบอร์ลี่นะครับ แต่คู่เซนเตอร์เนี่ยไม่คาดคิดเลยว่าวารานจะกลับมาได้ตอนแรกคิดว่าจะเป็นทางด้านของแฮร์รี่แม็กควายแต่สุดท้ายแล้วเหมือนแฮร์รี่แม็กควายเนี่ยจะยังฟิตไม่พอก็คือนั่งสำรองไปก่อน แต่คู่เซนเตอร์ของวารานสิครับเป็นลุคชอ โอ้ก็น่าทึ่งนะสำหรับแผนของทางด้านของเอริกเทนฮากกองกลางตัวรับ 2 ตัวครับเป็นกาเซมิโร่ที่เล่นกองกลางตัวรับขณะที่อีริกเซนก็เล่นเป็นตัวที่คอยจับจ่ายบอลในแดนกลางตัวรุก 3 ตัวครับแรชฟอร์ดเป็นบรูโน่แล้วก็ทางขวาก็เป็นแอนโทนีและกองหน้าตัวเป้าก็เป็นมักซิยาวก็จัดแผนตามนี้ก็มานั่งดูกันว่าเอ๊ะใครจะเล่นดียังไง จากนั้นเกมการเล่นไปเล่นผ่านไป 5 นาที 10 นาที บอลก็อยู่ในการครองบอลของทางด้านแมนยูเหนือกว่าชัดเจนนะครับ แต่สภาพสนามในวันนี้ฝนตกหนักมากแหละก่อนการแข่งขันนี่คือสภาพอากาศอันดุร้ายของ Boxing Day อยู่แล้วนะช่วงเวลาของปีใหม่ แล้วก็ทำให้ฟุตบอลเนี่ยมัน control ได้ไม่เชื่องเท้านักก็มีการต่อบอลกันไปต่อบอลกันมามีการส่วนใหญ่จะเป็นเกมบุกของด้านแมนยูมากกว่าครับแต่ว่าพอเข้าไปถึงในพื้นที่สุดท้ายเนี่ยยังไม่มีโอกาสได้ทำประตูจนกระทั่งในนาทีที่ 19 ครับได้ลูกเตะมุมครับกองหลังกองหน้าก็ยังจดจดจ้องจ้องกันอยู่ในกรอบเขตโทษครับอีริกเซนเปิดเลียดเข้าไปในกรอบเขตโทษครับ แรชฟอร์ดครับวิ่งตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด วิ่งทะลุลายออกมาครับทุกคนไม่มีใครสนใจจังหวะนี้นะครับเพราะคิดว่าน่าจะเปิดโหม่งไปให้กับทางด้านของวาลาหรืออะไรอย่างนี้แรชฟอร์ดวิ่งตัดเข้ามาครับจากประมาณเส้นจุดที่เป็นจุดโทษอ่ะวิ่งเฉือนเข้ามาที่เสาแรกแล้วก็ยิงโต้กุมเข้าไปนำไปก่อน1-0ในแบบที่มันรับยากครับจังหวะนี้เป็นลูกสูตรที่แบบว่าน่าจะซ้อมมาดีในระดับหนึ่งแล้วก็ความมั่นใจของแรชฟอร์ดต้องบอกว่ามันยอดเยี่ยมจริงนะจากบอลโลกมาจนถึงแมตช์เบอร์ลี่จนถึงแมตช์นี้ก็โชว์ให้เห็นว่าเขามีความมั่นใจมากขึ้นมากจากนั้นอีก3นาทีต่อมาครับเป็นบอลจังหวะที่อวนิยี่ครับบุกเข้ามา ในกรอบเขตโทษของแมนยูแต่ว่าคาเซมิโร่นี่ก็สกัดได้เสร็จก็ต่อบอลสั้นขึ้นมาจนถึงบรูโน่ก็เหลือบมองแล้วตาแกไวอยู่แล้วบรูโน่แกก็เปิดเข้ามาทางริมเส้นฝั่งซ้ายแรชฟอร์ดก็เอาบอลลงแล้วก็ล็อกหลบกองหลังแล้วก็จ่ายเข้ากลางมาให้กับอองโตนี่มาซิยาว อองโตนี่มาซิยาวยิงตอนแรกผมก็นึกว่าแกจะยิงบนทางขวาก็ยิงหักเลยครับก็ยิงหักแล้วก็ลอดขากองหลังครับบอลกำลังจะเสียประตูครับเวนเฮนซี่พุ่งปัดได้นะแต่บอลมันแรงและตัวของเฮนซี่เองก็ถลำตั้งแต่ตอนที่ยืนอยู่แล้วครับด้วยความที่มือฝนก็ตกมือก็เปียกบอลก็ไหลๆก็เข้าประตูไปนำไปก่อนเป็น2-0โอ้โหจังหวะนั้นต้องบอกว่ารูปเกมออกมาดีมากครับ10นาทีต่อมาครับเป็นไลอันเยสบ้างที่บุกขึ้นมาในฝั่งของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับคือมันเจาะไม่เข้าแกก็ยิงไกลยิงแล้วบอลสายครับ DKR นั้นพุ่งแบบจะปัดก็อันตรายก็เอานี่เลยครับเอาหัวไหล่เคกปึ๊บบอลก็กระเด้งออกไปก็บอกว่า เก๋ามากนะในจังหวะนี้สำหรับทางด้าน DKR นั้นในนาทีที่37ครับแมนยูก็ต่อบอลเข้ามาเรื่อยจนบอลจ่ายบอลมาให้แอนโทนีก็ ลูกเก่งเขาครับก็ปั่นด้วยซ้ายโค้งๆแต่มันเป็นออกไกลไปหน่อยครับก็เลยไม่ได้ลุ้นไปนะครับในนาทีนี้แอนโทนีวันนี้เนี่ยเป็นคนที่เล่นผิดพลาดบ่อยพอสมควรในทั้งหมด11ตัวแรกนะไม่ว่าจะเป็นการจ่ายทะลุให้เพื่อนจังหวะที่จี้กลับมาแล้วมีช่องแต่ก็จ่ายช้าไปจ่ายย้อนหลังบ้างพอจ่ายขึ้นหลังก็จ่ายเสียส่วนใหญ่ท่าวันนี้ของแอนโทนีคือ ขอโทษขอโทษขอโทษเพื่อนก็คือทำได้ไม่ถนัดนักนะครับจากนั้นครับในนาทีที่42ครับเป็นไลอันเยสอีกแล้วครับวันนี้ไลอันเยสเป็นตัวอันตรายของทางด้านแมนยูมากครับนอกจากลูกยิงไกลเมื่อกี้จังหวะนี้ก็มีการเปิดลูกฟรีคิกทางซ้ายมือนะก็เปิดเข้าไปในกรอบเขตโทษครับเป็นไลอันเยสครับกระโดดขึ้นมงบอลก็เรามองภาพแรกกันนะมงเสร็จบอลก็เข้าประตูไปแล้วสวยแล้วแมนยูโดนเวลาเนี่ยสวยทุกทีเวลาที่แบบก่อนจะหมดเวลาแล้วไปโดนตามมาเป็น 2-1 เนี่ยแต่ว่า พอดูภาพช้านะครับกรรมการก็มาเช็ค VAR บอลเนี่ยมันโขกเสร็จแล้วก็ไปโดนขาของโบลี่ที่ว่าเป็นนักเตะอีกคนหนึ่งของทางด้านฟอเรสก็เช็คไปเช็คมาตอนแรกเช็คแฮนด์บอลเช็คแฮนด์บอลไม่แฮนด์และเพราะเยสเวลากระโดดมงกระโดดกลางแขนอย่างนี้แต่บอลไม่โดนแขนแต่บอลไปโดนขาของเพื่อนที่ตามมาอีกคนหนึ่งก็กลายเป็นลูกล้ำหน้าแมนยูก็โชคดีไปครับจบเกมในครึ่งแรกไปก็นำอยู่2-0จากนั้นในนาทีที่56ครับแรชฟอร์ดก็ลากบอลกลับมาจากจังหวะสวนกลับนะครับแล้วก็จ่ายเข้ากลางไปให้บรูโน่ เฟอร์นันเดสและข้างๆขวาเนี่ยมีแอนโทนีบรูโน่แกก็จับหนึ่งจังหวะแล้วเอาขาขวาเนี่ยป้ายบอลมาให้แอนโทนีได้ยิงโหจังหวะนี้นะเป็นนัดแรกๆตอนที่แอนโทนีมาเปิดตัวมันต้องเข้าแล้วแต่วันนี้มันไม่เข้ายิงไปติดตัวผู้รักษาประตูแล้วก็น่าเสียดายมากเป็นจังหวะอีกจังหวะนึงที่ทำเกมได้สวยมากนะครับสำหรับทางด้านแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดแล้วนาทีที่59ครับลุคชอก็จ่ายมาให้บรูโน่บรูโน่ก็วิ่งเข้าไปในเขตโทษเห็นมักซิยาวิ่งเติมเข้ามาก็จ่ายจังหวะเดียวครับให้กับมักซิยายิงด้วยซ้ายแต่บอลก็ไปติดทางด้านของเฮนเนซี่อีก พอติดเสร็จบอลกระเด้งมาใส่มักซิยาแต่ว่าบอลก็กระเด้งกลับไปก็ไม่เข้าก็เป็นอีกหนึ่งจังหวะที่ได้ลุ้นของทางด้านแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดจากนั้นในนาทีที่65ครับแมนยูก็เริ่มผ่อนเกมลงบ้างครับเอามาซิยาวออกเอาแอนโทนีออกแอนโทนีก็เล่นไม่ออกจริงนะฮะก็เอาแวนเดอร์เวกลงมาเอาอเลฮันโดกานาโชลงมากานาโชลงมานี่ก็วูบบ้าบเลยทีเดียวนะครับในขณะที่วันเดอร์เบกนี่ก็กล้าเล่นมากขึ้นจากแต่ก่อนนี้ผ่านไปอีก10กว่านาทีครับก็ส่งเฟร็ดลงมาแทนเอริกเซนซึ่งเอาไปพักบ้างเอาวารานออกไปพักบ้างเพราะแกกำศึกมาหนักแล้วก็ส่งแฮร์รี่แม็กควายลงมาจังหวะนั้นบรูโน่ไฟนั้นก็เอาปลอกแขนไปสวมแขนให้กับทางด้านแม็กควายแม็กควายก็ เสยผมพี่เสยของเราพอแม็กควายเสยผมเท่านั้นแหละผมขนลุกปรึ๊บปรึ๊บปรึ๊บไอ้ที่นำอยู่ 2-0 เนี่ย มันพอไหมวะสำหรับแฮร์รี่แม็กควายแต่อันนั้นโอเคเราอาจไม่อยากจะไปบูลลี่เขาก็ไปดูพิสูจน์ผลงานในสนามดีกว่าแต่ลงมาถึงปุ๊บก็เป็นจังหวะที่แบบบอลหลุดไปแล้วแม็กควายแกก็ปล่อยบอลน่ะให้ DKR เล่นก็เสียวไปแล้วหนึ่งทีแล้วก็มีจังหวะที่เดนิสก็บุกเข้ามาแล้วโยกหลบอ่ะแม็กควายก็หลงปุ๊บแล้วก็เตะเข้ากลางดีที่เป็นคาเซมิโร่สกัดได้อ่านเกมขาดมาครับแกก็จับบอลได้เสร็จแล้วแกก็จ่ายทะลุช่องให้กับเฟสที่เพิ่งลงมาก็เฟสก็ยิงด้วยซ้ายส่วนผู้รักษาประตูเข้าไปที่เสาไกลอย่างสวยงามนะครับก็กลายเป็นประตู 3-0 ปิดฉากปิดกล่องแล้วก็จบเกมไปด้วยสกอร์นี้สิ่งที่เห็นในเกมนี้มันมีหลายอย่างที่ดูพัฒนาขึ้นสำหรับแมนยูในเรื่องของ1คือระบบเลยอะไรตั้งแต่ผู้รักษาประตูก็ต้องบอกว่า DKR ก็ยังเป็นคนที่ไว้ใจได้เสมอนะในจังหวะเซฟลูกยิงในจังหวะตัดบอลในจังหวะอะไรก็ตามก็ยังถือว่าก็ถ้าถามตัวผมก็ยังอยากเก็บเขาไว้นะครับ อยากให้เป็นตำนานไปเลยโอเคเขาก็พยายามเล่นด้วยขามากขึ้นอาจจะไม่เก่งนักแต่เท่าที่เห็นก็พัฒนาขึ้นได้มากขึ้นแล้วก็ไม่เห็นมีใครที่ว่าจะใครจะมาดี ทันทีแบบ จะใช้ขาได้ดีแบบอลิสันหรือว่าเอเดสันเลยเหรอมันก็ยากนะครับในส่วนของเซนเตอร์วาลานี่สุดยอดอยู่แล้วแน่นอนในมาตรฐานของเขามาเลเซียมีความทุ่มเทแบ็คขวาอย่างวันบิสก้าก็กล้าเล่นมากขึ้นกล้าเติมเกมรุกที่เติมขึ้นไปก็มีประโยชน์ในส่วนของครึ่งหลังจะเห็นได้ชัดเรื่องของเกมรับก็ช่วยได้ดีในจังหวะที่บอลจะเสียแล้วเขาวิ่งเข้าคือมันมีความกล้าเล่นมากขึ้นลุคชอดีเลยครับในตำแหน่งเซนเตอร์อย่างนัดที่แล้วเนี่ยเอาคาเซมิโร่ลงมาเล่นเซนเตอร์ก็เล่นดีลุคชอวันนี้เล่นเซนเตอร์ก็เล่นดีมันหมายความว่าอะไร หมายความว่าจุดที่แมนยูเคยมีวารานกับลิซานโดมาร์ติเนสที่ไว้ใจได้ตอนนี้จะถอยคาเซมิโร่มาเล่นก็ได้หรือจะเอาลุคชอกลับเข้ามาเล่นก็ได้มันเป็นสไตล์แบบอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมหรือเปล่าคล้ายๆไหมครับมันคุ้นๆไหมว่านี่คือบอลแบบ total football บอลที่ทดแทนตำแหน่งกันได้มันอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดหรอกครับแต่กลิ่นอายพวกนี้ระบบพวกนี้มันเริ่มเข้ามา วันนี้2ประตูที่แมนยูได้มันอาจจะเป็นลูก set piece อ่ะลูกแรก set piece อย่างชัดเจนอยู่แล้วคือเปิดจาก corner มาแล้วก็เข้ากลางแล้วก็เป็นลูกสวนที่แรชฟอร์ดเข้าไปยิง ลูกต่อมาเป็นลูกโต้กลับมันก็ยังไม่ใช่เกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากจะเป็น แต่สิ่งที่แมนยูดีมาตลอดก็คือลูกโต้กลับอยู่แล้วครับตั้งแต่สมัยของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันอยู่แล้วแต่ว่ามันยังไม่มีลูกที่ทำเกมบุกเจาะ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 แล้วยิงได้เจาะเจาะเจาะแล้วยิงได้ถ้าทางนี้ทำไม่ได้ทำทางนี้สิถ้าแผนนี้ทำไม่ได้ใช้แผนนี้สินี่ต่างหากคือสิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นผลดีกับทีมบรูโน่เฟร์นันด์วันนี้ก็โอเคมันมีจังหวะที่เสียเยอะแต่มันจะมีจังหวะที่เขากล้าได้กล้าเสียก็เยอะเช่นกันไม่ว่าจะเป็นลูกที่ลักไก่ยิงไกล มันก็มีจังหวะที่ไขว้จ่าย 3-4 คนที่เล่นได้ดีจังหวะการวิ่งของคาเซมิโร่จังหวะการวิ่งของอีริกเซนการวิ่งในที่ไม่มีบอลนะครับมันดูมีประโยชน์มากถ้าใครดูบอลนั้นอย่างตั้งใจแล้วดูการวิ่งของคาเซมิโร่กับเอริกเซนครับตอนที่นักเตะกองหลังโดนบีบตอนที่กองกลางบุกไม่ได้เกมรุกทำไม่ขึ้นเขาจะลงมารับบอลเขาจะวิ่งหาช่องเพื่อมารับบอล มันเห็นได้ชัดอย่างตอนที่ฟานเดเบกลงมาฟานเดเบกวิ่งไปชอบวิ่งไปซ่อนอยู่ข้างหลังกองหลังแล้วเพื่อนก็จ่ายให้ไม่ได้นั่นคือความแตกต่างนิดหนึ่งแต่ไม่ใช่ว่าวันเดเบกเล่นไม่ดีเขาก็พยายามเล่นดีขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันเอานี้ก็เป็นนิมิตหมายอันดีนะชนะ 3-0 ในวันที่กลับมาเล่นพรีเมียร์ลีกนัดแรกหลังจากหยุดไป 6 สัปดาห์หลังจากฟุตบอลโลกส่วนคู่เชลซีกับบอร์นมัธครับก็เชลซีก็ชนะไป2-0นะจากลูกยิงของไคฮาเวิร์ดที่สเตอร์ลิงส่งมาแล้วไคฮาเวิร์ดก็จ่ายกลับมาให้เมสันเมาส์ยิงประตูที่2ชนะไปเป็น2-0ก็สรุปตารางคะแนนคร่าวๆครับอาร์เซนอลก็ยังนำเป็นจ่าฝูงอยู่ครับแข่ง15นัดมี40คะแนนตามด้วยนิวคาสเซิลนี่ รองจ่าฝูงแล้ว33คะแนนที่3แมนเชสเตอร์ซิตี้ที่4ท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่5แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่6ลิเวอร์พูลที่7ไบรตันและที่8เชลซีไบรตันกับเชลซีมีคะแนนเท่ากันนะ โอเคครับและนี่คือเรื่องราวของฟุตบอลวันบ็อกซิ่งเดย์คู่เมื่อคืนนี้ทั้ง2คู่นะครับ เชลซีและแมนยูเก็บชัยชนะได้ทั้งคู่ก็ยังอยู่ในการลุ้นตำแหน่งลุ้นพื้นที่ยุโรปต่อไปสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับคิดเห็นอย่างไรพูดคุยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับชาว Sportbar News เนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ